ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูคลิปน่ารักๆของน้องกัน
ไว้แต่แล้ว มี เอฟ ซี ค่ะ ไปเจอน้องแบร์เข้ามาในร้าน โดนตกสิคะ เอฟ ซี บอกว่าปกติเนี่ย ก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ณเดชน์นะ แต่ตอนเนี้ยใช่เลย น้องญาญ่าค่ะ ก็ได้ถ่ายภาพร่วมกับทีมงานของกองละครคือเธอค่ะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวเราไปดูแฟชั่นเซตสวยๆของคนสวยของพี่แบร์กัน น่ารักใช่ไหมล่ะ ตามความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ แอดว่าน้องญาญ่าเนี่ยเขามีหลายมิติ มี character ที่มีความชัดเจนในหลายรูปแบบ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกเลย ที่เหล่าบรรดาเอเจนซี่โฆษณา หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย เขาต้องการตัวน้องญาญ่าไป present สินค้าหรือรีวิวสินค้านั่นเอง